พร้อมส่งงานนะครับ Ford Ranger นะครับ XL Plus 2020 22 นะครับ ก็ป้ายแดงนะครับ วันนี้ก็มีติดตั้งนะกระจกเป็นพับไฟฟ้าเดินระบบให้เป็นพับไฟฟ้ากระจกเป็น XLT ครับ 1 คู่นะครับ พร้อมเดินระบบเป็นพับกลางไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น พับอัตโนมัติด้วยนะครับ ล็อกรถก็จะรู้ว่ารถเราล็อกทันทีนะครับ กระจกก็จะพับนะครับ เราจะรู้ทันทีว่ารถเราล็อกนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ คลายล็อกก็จะกางอัตโนมัตินะครับ พวก XLT ที่มีพับไฟฟ้าอยู่แล้วก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็มีรับประกันให้1 ปีครับ ใช้รีโมทเดิมที่มาจากรถได้เลยครับ กดล็อกนะครับ กระจกก็จะพับนะครับ เราจะรู้ทันทีรถเราล็อกไม่ล็อกครับ สังเกตกระจกมองข้างได้เลยนะครับผม ก็รับเดินให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อย่าง Ford ก็จะเป็น XL Plus XL XS นะครับ หรือว่า <coughs> FWB นะครับ ตัวที่เป็น ตัวกระบะสแตนเลสนะครับ ตอนเดียวตัวนั้นก็รับเดินนะครับ ราคา Ford อาจจะแพงกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับ เพราะว่าทำยากครับ ชุดสายไฟก็ต้องปั้นขึ้นมานะครับผม แล้วก็ การทำระบบไฟ Ford ก็จะรู้ๆกันอยู่ครับว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าพลาดก็จะขึ้นกล่องนะครับ ก็ต้องให้ช่างผู้มีประสบการณ์นะทำนะครับ ก็จะไม่มีผิดหวังนะครับผม รับจบให้นะครับ สนใจไงก็ทักมาได้ครับ 0805803388 นะครับ รับติดตั้งในนอกสถานที่ทุกจังหวัดนะครับ มีค่าเดินทางนะครับ ไปได้ทุกจังหวัดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็เพิ่มเป็นสวิตช์นะครับ ตรงรุ่นนะครับ เป็นพับกลางไฟฟ้าพร้อมมาเดินระบบให้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวให้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาก็ติดปกตินะครับ ครับผม กระจกก็จะเป็นกระจกแท้นะครับ มือสองนะครับ สภาพก็ สวยๆนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาใช้งานปกตินะครับ พับกลางไฟฟ้าก็ใช้งานปกตินะครับ สามารถกดพับกลาง มีนวดได้ปกตินะครับ Ford นะครับ รับทำหมดครับ Ford Ranger Everest นะครับ Raptor นะครับพับไฟพับอัตโนมัตินะครับ พับกลางก็ทำงานปกติครับ ทุกอย่างก็ทำงานปกตินะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ สนใจไงก็ทักมา 0805803388 ร้านอยู่ชลบุรีเดี๋ยวจะให้ไปติดตั้งที่บ้านก็ได้ครับ รับติดตั้งข้างในนอกสถานที่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ กับตัว Ford Ranger นะครับ XL Plus นะครับ เดินระบบกระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับ พร้อมพับอัตโนมัตินะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างนะครับของเดิมก็จะไม่มีนะครับวันนี้ลูกค้า สั่งเป็นสีดำด้านนะครับ ก็จัดดำด้านให้เลยนะครับ กระจกก็ สภาพสวยครับ เขาจะมีรับประกันให้ด้วยนะครับ1 ปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็พร้อมใช้งานครับกับ Ford Ranger นะครับ นี้ก็สวยงามครับ ไฟนะครับ ก็ไฟแดงครับร้อนๆไปวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ กับตัว Ford Ranger